กำลังพลของไทยไปเหยียบกับระเบิด แล้วเป็นรายที่ เจ็ด ของทหารไทยที่สูญเสียขา ดูเหมือนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังไปได้ด้วยดี ลงนามปฏิญญาสันติภาพ มีการถอนอาวุธหนัก แล้วก็เตรียมที่จะมีการส่งตัวเชลยศึก สิบแปด นาย แต่ว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิด
กัมพูชาที่เป็นฝ่ายละเมิดอยู่ตลอดเวลาและยังละเมิดไม่หยุดไทยก็จะโต้ตอบอย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ
ไอ้กับระเบิดเนี่ยมันเป็นของใหม่แน่
ค่ะ
แต่ใหม่เนี่ยมันใหม่ก่อน ยี่สิบหก ตุลาคมหรือหลัง ยี่สิบหก ตุลาคมเพราะ ยี่สิบหก ตุลาคมเนี่ยคือวันที่เราไปเซ็น Joint Declaration นะครับที่แปลว่าจะแปลว่าแถลงการร่วมหรือปฏิญญาร่วมนำไปสู่สันติภาพนะครับที่เราเซ็นกับคุณท่านนายกของเราคือคุณอนุทินชาญวีรกูลเซ็นกับคุณมาเนตโดยโดนัลด์ทรัมป์กับประธานอาเซียนอันวาเนี่ยมาเซ็นเป็นสักขีพยานนะเซ็น
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาคำถามคือกับระเบิดอันเนี้ยนะครับวางก่อนนั้นแล้วยังเก็บกู้ไม่หมด
ค่ะ
หรือวางหลัง ยี่สิบหก ถ้าวางก่อนหน้า ยี่สิบหก เนี่ยเรื่องก็ยังเป็นปัญหาว่าทำไมไม่รีบมาเก็บกู้ แต่ถ้าวางหลัง
ค่ะ
ยี่สิบหก เนี่ยเรื่องใหญ่มากเลยครับ
มีข้อมูลจากทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกอะค่ะ เก้า พฤศจิกายน พบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบหรือถอนออกไป พอ สิบ พฤศจิกายน หน่วยในพื้นที่ก็จัดกำลังเข้าไปเพื่อจะพิสูจน์
ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่ว่ามาจริงเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็จะวางหลัง
ใช่แล้วก็มีการลงพื้นที่นะจากฟังจากข่าวเนี่ยก็ไปดูว่ากับระเบิดอันอื่นเนี่ยที่ยังไม่ระเบิดเนี่ยมันก็เป็น
หลังยี่สิบหก
พี เอ็ม เอ็น ยี่สิบเอ็ด เป็นของใหม่ทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
ก็เป็นไปได้ครับ
มันมีโอกาสที่จะก่อนเหมือนกันนะครับแต่ครั้นี้ก่อนหรือหลังเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะถ้าปรากฏว่าทุ่นเหล่านี้เนี่ยมันเกิดหลังนะครับอันนี้ยิ่งเป็นความชอบธรรมเลยในการที่เราจะใช้มาตรการเชิงรุกในการกดดันต่างๆกับกัมพูชานะครับ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ถามว่าเราตอบโต้ยังไงไอ้ระงับไอ้ Joint Declaration เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเป็นมาตรการที่มันจะได้ผลคือตอนนี้วิธีการคือจะป้องกัน
ค่ะ
อย่างไรนะครับไม่ให้กัมพูชามาวางใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะเรื่องใหญ่คือว่าเอ่อเราเสียทหารนะครับที่มีโดนเหยียบกับระเบิดแล้วขาขาดเนี่ยไปเจ็ดนายแล้วตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ทำยังไงจะไม่เกิดอีกท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยบอกว่าจะระงับการดำเนินการตามจำ Joint Declaration นะครับส่วนท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะท่านทูตศรีศักดิ์นี่ก็ขยายความหนึ่งระงับสนธิสัญญานะครับสองจะประท้วงสามจะแจ้งคนที่มาเป็นสักขีพยานสหรัฐอเมริกาสี่เนี่ยคือจะขอให้กัมพูชารับผิดชอบ
อืม
ด้วยการขอโทษด้วยการแถลงจะจะไม่มีมาตรการจะมีมาตรการใดจะป้องกันไม่เกิดตรงนี้อีกเรื่องที่เราจะกดดันเขาเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะกดดันฮุนเซนฮุนมาเน็ตได้ไหมคือไอ้ที่ว่าจะปล่อยเฉลยสิบแปดคนเนี่ยขอเลื่อนไปก่อนถ้าหากฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเขาต้องการสิบแปดคนที่กลับคืนอย่างเต็มที่เนี่ยมันอาจจะมีผลในการกดดันอย่างแท้จริงแต่ผมไม่แน่ใจว่าการบอกว่าถ้างั้นที่จะส่งมอบเฉลยศึกสิบแปดคนเนี่ยยังไม่ส่งนะระงับแล้วก็ประท้วงแล้วเฉลยศึกไม่ส่งเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะมีผลกดดันได้ขนาดไหน
ผมว่าปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชา ของทางฝั่งกัมพูชานะครับเพราะว่าข้อตกลงสันติภาพอันนี้หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะครับมันต้องร่วมกันนะครับแล้วก็ในข้อตกลงอันนี้เนี่ยก็เขียนชัดเจนนะครับทั้งการร่วมกันเรื่องการถอนทหารการ
ค่ะ
ค้นหากับระเบิดหรือทุ่นระเบิดต่างๆนะครับเก็บกู้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการจัดการปัญหาชายแดนต่อไปอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะดังนั้นเนี่ยต้องอาศัยความจริงใจของทั้งสองฝ่ายนะประเทศไทยเราเนี่ยต้องบอกว่าเรายึดถือในหลักกติกาสากลมาโดยตลอดยึดในเรื่องของการใช้กำลังอย่างเป็นระบบนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของกระบวนการในทางการเมืองการทูตระหว่างประเทศต่างๆเหล่านี้มาโดยตลอดแต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ค่อยเห็นการปฏิบัติจากทางกัมพูชาทั้งนี้สำหรับในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาวันนี้เบื้องต้นเนี่ยผมว่าการกดปุ่มให้ทุกอย่างหยุดนะตามมติของสมชวันนี้ก็ไปถูกทางแล้วนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะยกเลิกแต่ระงับไว้ก่อนระงับเพื่ออะไรระงับเพื่อประเมินนะประเมินว่ากัมพูชามีท่าทียังไงสถานการณ์เป็นไงต่างๆนะเรื่องของกระบวนการในการหยุดการถอนกำลังต้องหยุดไว้ก่อนการคืนเชลยศึกต้องหยุดไว้ก่อนนะการเปิดด่านปิดด่านต้องหยุดไว้ก่อนและในขณะเดียวกันเราต้องใช้มาตรการที่เรียกว่าการเตรียมพร้อมเชิงรุกนะคือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายของกัมพูชาเนี่ยคือเขาต้องการให้เกิดความรุนแรงเกิดสงครามและนั่นเขาจะดึงเราเข้าไปสู่ศาลโลกเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ตกในหลุมพรางตรงนี้นะแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ตั้งรับเกินไปจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเราเสียเปรียบนะกระบวนการที่เรียกว่าตั้งรับเชิงรุกหรือเตรียมพร้อมเชิงรุกเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นทางการทหารต้องสแตนบายกำลังเอาไว้นะและประกาศแผนเชิงรุกในการกดดันเลยครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะโจมตีกัมพูชาแล้วนะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะไปโจมตีหน่วยไหนเกิดเหตุการณ์นี้เราจะใช้วิธีการอะไรแล้วเปิดเผยให้กัมพูชารับทราบนี่คือการกดดันในมาตรการทางทหารนะครับและขณะเดียวกันทางการทูตก่อนมาประเทศก็ต้องประท้วงนะในการละเมิดสนธิสัญญาต่างๆนะครับอนุสัญญาออตตาวาก็ดีข้อตกลงสันติภาพต่างๆก็ดีหรือแม้ทั้งการเปิดด่านปิดด่านหรือแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยต่างๆอันนี้คือการกดดันในทางเศรษฐกิจนะและขณะเดียวกันประชาชนพลเรือนในพื้นที่ก็ต้องได้รับข้อมูลข่าวสารมีแผนเตรียมพร้อมอพยพมีกระบวนการในการซักซ้อมนะเตรียมความพร้อมไว้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ทางผู้บัญชาการฐานสูงสุดก็ประกาศท่าทีของกองทัพไทยเหมือนกันว่ากองทัพไทยยุติทุกข้อตกลงจนกว่ากัมพูชาจะมีความจริงใจอย่างชัดเจนท่านโฆษกคะการแถลงที่ออกมาสองประเด็นหลักๆคือการระงับปฏิญญาแล้วก็การยุติการส่งเชลยศึกมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้ก็จะมีข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ประชุมสมชออกมาได้พูดถึงการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับมาตรการในทางการทูตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประท้วงการเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบด้วยการแสดงความเสียใจการมาเก็บกู้ทุ่นระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วท่านนายกเนี่ยก็ได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมครม.ว่าให้ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามมาตรการทางทหารเลย โดยที่โดยที่รัฐบาลเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกอย่างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านนายกก็ยังได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ตระเตรียมความพร้อมกรณีที่ถ้ามีเหตุปะทะนะครับแล้วก็กระทรวงกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษานะครับในกรณีที่
ค่ะ
อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยก็ให้มีการซักซ้อมการเข้าสู่หลุมหลบภัยเนี่ยนะครับให้เป็นปกติครับ
จะมีการเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้นไหมคะถ้าสิ่งที่ประกาศออกมาวันนี้มันยังไม่ได้ผล
อันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงแล้วครับวันนี้เนี่ยก็เราก็จะได้เห็นภาพเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศเนี่ยก็จะมีการเริ่มฝึกบินแล้วนะครับมีการเริ่มฝึกซ้อมการบินแล้วการอาจจะการเพิ่มกำลังทหารอาจจะมีการขนอาวุธหนักเข้าไป
ค่ะ
ในบริเวณพื้นที่ที่อาจจะมีการปะทะไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นมาตรการของฝ่ายความมั่นคงครับ
อืม ให้ความมั่นใจกับประชาชนในพื้นที่ยังไงดีคะท่านโฆษกคะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือก็ต้องเรียนนะครับว่าความสูญเสียเนี้ยนะครับมันเป็นความสูญเสียที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับวันนี้ผมก็เห็นเป็นมีมเต็มไปหมดเลย
อืม
อย่าให้เสียนะขาที่ห้าขาที่หกขาที่เจ็ด
อืม
นะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยมีแนวทางมาโดยตลอดคือ เราหวังแนวทางสันติ นะครับเราหวังแนวทางสันติเพราะ การเกิดเกิดความสูญเสียเนี่ยเป็นเกิดขึ้นกับใครเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น นะครับแต่เมื่อมันมีกรณีเช่นนี้เนี่ย รัฐบาลไทยก็ต้องมีการโต้ตอบนะครับอย่างเต็มที่เพื่อที่ ให้เขาเนี่ยได้ ทราบนะครับว่าไทยเนี่ยไม่ได้สยบยอมต่อกัมพูชา การร่วมมือที่ผ่านมาคือการแสวงหาแนวทางสันติวิธีแต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาที่ เป็นฝ่ายละเมิดอยู่ตลอดเวลาและยังละเมิดไม่หยุดแม้แต่แม้กระทั่งหลังจากเซ็นปฏิญญาที่จะนำไปสู่สันติภาพแล้วเนี่ยไทยก็จะโต้ตอบอย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ
ท่านคิดว่าการยุติการส่งตัวเฉลยศึกจะกดดันกัมพูชาได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาร้องขอมาตลอดสำหรับเราเนี่ยเราอาจจะจะจะคิดว่าการควบคุมตัวหรือการปล่อยตัวเนี่ยมันมันน่าจะมีผลกับความรู้สึกของคนไทยมากกว่ากัมพูชาก็น่าจะรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันฮะ
แม่ทัพกุ้งอะค่ะที่ท่านบอกว่ามีคนสั่งให้หยุดยิงแล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็คือท่านบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเพียงการหารือ
ครับ ครับผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีใครกล้าสั่งในเชิงส่วนบุคคลแน่นอนนะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นความตึงเครียดไทยกัมพูชาที่รุนแรงและเป็นเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติเพราะไม่มีใครกล้าในเรื่องส่วนตัวที่จะยกหูสั่งหรอกครับว่าเรื่องนี้ต้องหยุดยิงหรืออะไรต่างๆ
ให้ความเป็นธรรมกับท่านอดีตแม่ทัพภาคสองเนี่ยไปดูถ้อยคำจริงๆเนี่ยเขาใช้คำว่าได้มีการขอร้องว่าให้หยุดยิงหลังจากหกชั่วโมงผ่านไปท่านแม่ทัพอดีตแม่ทัพภาคสองก็ตอบว่าผมหยุดไม่ได้ผมเริ่มไปแล้วผมต้องการดินแดนคืน
ค่ะ
แล้วถ้าหากผมหยุดไปเนี่ยผมต้องไปอธิบายกับสื่อมวลชนหรือประชาชนนะว่าใครสั่งให้หยุดพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยจบไปคือมีการเอาคำคำว่าสั่งมารวมคำว่าขอร้องก็เลยกลายว่ามีคนโทรสั่งให้หยุดจะบอกว่าแม่ทัพภาคสองอดีตแม่ทัพภาคสองเปลี่ยน คำพูด หรือ พูดอีกอย่างหนึ่งหลังจากพูดครั้งแรกไปเนี่ยผมว่าก็ไม่ขนาดนั้น
อืม
แต่เป็นเรื่องการสื่อสารน่ะ
เรื่องของการให้ กระทรวงกลาโหมและกองทัพดำเนินการได้อย่างเต็มที่โดยรัฐบาลให้การสนับสนุน
คล้ายๆกับว่าทำอะไรทำเลย
อ่าตรงนี้
ความจริงความจริงเรื่องนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีสองกระทรวงเนี่ยไม่ได้แถลงตรงนี้
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณหมวย
จริงๆท่านอนุทินก็จะพูด
ท่านนายกเนี่ยตอบคำสัมภาษณ์เนี่ยในเวทีแถลงข่าวสแกมเมอร์ไปแล้วเมื่อวานนี้
ตลอด ค่ะ
ว่าทางกองทัพทำอะไรผม
รัฐบาลพร้อมสนับสนุน
พร้อมสนับสนุน ทีนี้เนี่ยนะครับแล้วกองทัพจะทำอะไรความจริงผมคิดว่าย้อนไปดูวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับท่านเสนาธิการมนัสเนี่ยเคยตอนเสียขาที่หกไปแล้วท่านเสมนัสเนี่ยตอนนี้พอดีเกษียณไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่เกษียณเนี่ยคงคงจะไปถามแล้วเอ้าที่พูดไปเนี่ยจะทำเมื่อไหร่ใช่ไหม
อืม
ผมเล่าให้ฟังเห็นด้วยเห็นต่างเลยนะครับเล่าให้ฟังว่าท่านพูดอย่างนี้ท่านบอกว่าถ้าหากผมจะไม่ยอมให้มีขาที่เจ็ด
ขาที่เจ็ด
มีคนที่เจ็ดที่เสียขาถ้ามีอีกเนี่ยเราจะยิงเอาปืนใหญ่ยิงฐานที่มั่นของกัมพูชาเลย เพื่อตอบโต้เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดอีกเนี่ยทีนี้ท่านพูดอย่างนี้ไว้เมื่อก่อนที่จะมีการไปลงลงนามใน Joint Declaration ในตอนนี้นะครับถ้าถามว่ากองทัพจะมีมาตรการใดที่ได้ผลที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็คงประมาณแถวๆนี้ถ้าเราขาขาดอีกนะ เรายิงจรวดหรือปืนใหญ่ถล่มฐานที่มั่นเขาเลย
ค่ะ
หนึ่งครั้งอาจจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าทีนี้ผมก็เรียนว่าพอท่านนายกบอกว่ากองทัพจะทำอะไรทำเลยเนี่ยมันมีข้อต้องระมัดระวังอย่างยิ่งอยู่ข้อหนึ่ง
คือ
และผมหวังว่าท่านน้ำตรีศรีหศักดิ์เนี่ยท่านทูตศรีหศักดิ์จะช่วยกำกับคือต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศจนถึงตอนนี้นะครับเราไม่แพ้ทั้งสงครามไม่แพ้ทั้งทั้งการทูตหมายถึงว่าในระดับการเมืองโลกและกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าคนผิดเนี่ยคือกัมพูชาทั้งการวางกับระเบิดทั้งการยิงจรวดใส่พลเรือนเราก่อนนะครับทำให้แม้กระทั่งว่าเราส่งเครื่องบินของเรานะครับข้ามฝั่งไปในน่านน่านฟ้าของเขาเราก็ยังไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะเพราะเราไปยิงจรวดเนี่ยใส่ฐานจรวดนะครับที่ยิงใส่พลเรือนของเราเป็นการป้องกันตัวเอง
เราโจมตีฐานที่มั่นทางทหาร
อย่างได้ สัดส่วนตามความจำเป็นใช่ นะครับในเมื่อจรวดเนี่ยเขายิงใส่ประชาชนเราเราก็ต้องไปทำลายจรวดนั้นอันนี้ยังอยู่ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้ ถ้าหากว่าเหยียบกับระเบิดขาขาดเรายิงถล่มกัมพูชาเลยเนี่ยเหตุมันถึงจุดที่เรียกว่าป้องกันตัวเองในกรอบของความจำเป็นหรือยังผมว่าท่าทีที่เหมาะสมกว่านะ
ค่ะ
นะครับคือทหารจะมีมาตรการอย่างไรบอกรัฐบาลมา มาหารือกันแล้วผมจะสนับสนุน
อืม
อันนี้มันยังดูเหมือนมีการกรองไว้ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
คือแล้ววิธีการที่ได้ผลคืออะไรไหมคุณหมวยคุณอนุทินต้องโทรหาคุณมาเน็ตเลย
โทรหาส่วนตัวเลยเหรอคะ
โทรเลยฮอตไลน์เลยแต่ว่าอาจจะพูดได้ว่าเรากลัวอัดเสียงหรือเปล่าแต่จะกลัวทำไมถ้าหากท่านพูดเรื่องส่วนรวมทั้งหมด
อ่า แต่ช่องทางนี้
ทีนี้ ไม่ไม่อันนี้ธรรมดา
ช่องทางนี้แบบไม่เป็นทางการเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอีกไหมคะ
ไม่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 คือโดยการโทรแล้วก็ให้ทุกฝ่ายอยู่ด้วยกันนัดหมายไว้ก่อน
อ๋อให้กระทรวงต่างประเทศอยู่ด้วย
อ่ะเปิด speakerphone เลยก็ได้แล้วคุยเลยเรื่องของเรื่องคือว่า ในเมื่อท่านไปเซ็นกับฮุนมาเน็ตไว้แล้วคนที่เซ็นกันไม่ทำตามที่เซ็นไว้คุยกันเลยสิครับแล้วคนที่สองเนี่ยนะครับความจริงท่านทูตเสียศักดิ์ได้พูดไปแล้วแต่ผมคิดว่าท่าทีต้องแข็งขึ้นฮอตไลน์หาโดนัลด์ทรัมป์เลยครับ
ที่เป็นสักขีพยาน
เพราะเขาเนี่ยมาได้หน้าเขามาได้ทุกข้อเลยนะรวมได้รวมถึงได้เรื่อง
ค่ะ
rare earth ด้วยเขามาได้หน้าว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพคุณหมอเห็นไหมข้างหลังเนี่ยข้างหลังเขียนว่า
ค่ะ
delivering peace มาส่งมอบสันติภาพให้กับเรากัมพูชา
ค่ะ
นึกออกไหมฮะงั้นทรัมป์เนี่ยเขาต้องเสียหน้าละ
อืม
อ้าว เราอุตส่าห์มาแล้วกัมพูชามาเบี้ยวนั้นต้องไปกดดันทรัมป์ให้ทรัมป์มากดดันกัมพูชา
อืม ค่ะ
ประธานอาเซียนอันวาครับต้องกดดันเขาเพราะเป็นท่านที่สองที่มาลง นามสักขีพยานไอ้ตรงเนี้ย จะได้ผลและตัวของท่านนายกเองต้องพูดไงรู้ไหม
ค่ะ
เราหารือกันแล้วเนี่ยทางกองทัพเนี่ยเขาอยากที่จะตอบโต้ด้วยการยิง
อืม
ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นคนมาวางกับระเบิดเนี่ยเราจะถล่มตรงนั้น
ค่ะ
เราสันนิษฐานว่าตรงเนี้ย ฐานที่มั่นใกล้สุด ที่จะมาวางตรงห้วยตามาเรียคือฐานนี้
อืม
ถ้าท่านยังทำนี้อยู่เราจะยิง
ค่ะ
ไม่ได้บอกจะยิงนะแต่ว่าหมายผมยกตัวอย่าง
อืม
อ่าใช่ไหมครับแล้ว มันจะได้ผลในการกดดัน
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ายิงเลย
อืม
มันต้องมีอยู่ในขอบเขตของกฎหมายระหว่างประเทศ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาต้องการให้มันเกิดความรุนแรงขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็กัมพูชาก็จะแสดงบทบาทของการที่เป็นรัฐที่ถูกรังแกรัฐที่เล็กกว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องชี้เห็นว่ากัมพูชานั้นเนี่ยคือรัฐอาชญากรรม
อืม
ที่มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในนั้นสแกมเมอร์ที่หลอกลวงคนไปทั่วโลก มีประเด็นปัญหาการอ้างความชอบธรรมต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องจริง เพราะวันนี้ผมจึงบอกว่าการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ถึงเรื่องกับระเบิดตรงนี้
อืม
ว่ามันเป็นของเก่าของใหม่เนี่ยจึงสำคัญนะถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วเป็นของใหม่อันนี้แน่นอนเรามีความชอบธรรมอย่างเต็มที่เลย
อืม อืม อืม
นะในการที่จะใช้มาตรการเชิงรุกไปเรื่อยๆ
อืม
นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กดดันกัมพูชา แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์กัมพูชาในสายตาประชาคมโลกนั้นมีปัญหาด้วย
รู้ไหมว่ามาตรการไหนที่ที่ทำไปแล้วเนี่ย ทางฮุนมาเน็ตเนี่ยกลัวที่สุดกองทัพอากาศ เอา เอฟ สิบหก กับกริปเพนขึ้น
อืม
ฝึกซ้อม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขากลัว
อืม
เพราะเขาไม่มีกำลังที่จะสู้ได้เลยในทางอากาศ
ค่ะ แต่กองทัพอากาศเราก็แถลงเร็วเลย
แต่ ผม ผมผมผมไม่ได้บอกนะว่าให้เราบินข้ามฝั่งไปนะแต่นี่คือตัวอย่างว่าจิตวิทยาในทางกดดันกัมพูชาว่าถ้าหากว่าทำ
ค่ะ
ไม่ยอมมาเก็บกู้เนี่ย
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา
ค่ะ
ไม่ได้เราไม่ได้แปลว่าเราจะทำแต่ว่ามันทำให้เขาเห็นว่าถ้าเขายังทำแบบนี้อยู่เนี่ยมันจะเกิดอะไร
อืม
นะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งด้วยความเคารพนะครับ ผมอยากให้ทางกองทัพเนี่ยในเมื่อเราเห็นอยู่แล้วว่า มันมีการละเมิดในเรื่องของการวางทุ่นระเบิด
ค่ะ
ในการลาดตระเวนของเราเนี่ยเราจะมีมาตรการป้องกันเพิ่มได้ไหม
อืมอืม
เทคโนโลยีของเรานะครับในการมีรถ นะที่จะไปเหยียบเหยียบระเบิดนำหน้าก่อนหรือไปเก็บกู้ด้วยรถหรือมีมีวิธีการในการป้องกันให้ทหารของเราที่ลาดตระเวนเนี่ยไม่ ประสบเหตุแบบนี้อีกเนี่ยแน่นอนกัมพูชาผิดแต่เราจะป้องกันยังไงเมื่อเราเชื่อใจเขาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่าตรงนี้อยากให้มีมาตรการควบคู่ไปด้วยผมนิดเดียวนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณอนุทินและรัฐบาลนะครับไม่เพียงแค่ต่อพี่น้องประชาชนที่ชายแดนหรือทหารที่ต้องเสียขาไปเรื่อยๆเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เกิน สามสี่ เดือนเนี่ยคุณเรื่องนี้คุณอนุทินเนี่ยไม่มีกลางๆนะมีแต่ได้กับเสีย
ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
ใช่ ใช่
คือถ้าในมุมของการเมืองก็คือ
คือถ้าทำดีเนี่ยโหนี่ขึ้นเลย
คะแนนนิยมขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยเพราะว่านี่สแกนแซงเรื่องสแกมเมอร์เลยใช่ครับแต่ถ้าเกิดทำน้อยกว่าความคาดหวังของประชาชนก็จะก็จะเสียผมคิดว่าเราพูดในเชิงสร้างสรรค์ก็ต้องให้กำลังใจทั้งกองทัพทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารที่ลาดตระเวนชายแดนและรัฐบาลในการแก้ปัญหานะครับผมคิดว่าตรงนี้เราต้องยึดอยู่ในกรอบที่ว่าการป้องกันตัวเอง
ส่งผลดีต่อการเลือกตั้งด้วย อืม
ตามกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเราทำได้แค่ไหนตามความจำเป็น
อืมอืม ค่ะ
นะครับเราจะไปรบเลยเนี่ยผมเรียนว่ามันจะข้ามเส้น
อืม อืม
ของการที่เราจะอยู่ในข้างที่เรียกว่าทำให้โลกล้อมฮุนเซน
อืม
นะครับ มันจะไม่ได้ผล
ค่ะ
เราต้องเป็นฝ่ายถูกต้อง
คือ รบเนี่ยเราเสียเปรียบถ้าเราเริ่มรบก่อนเราเสียเปรียบทันทีทางการเมืองของประเทศทางกฎหมายระหว่างประเทศแล้วมันก็จะไปเข้าทางกัมพูชาที่เขาต้องการให้มีความมุ่งหมายในการเกิดสถานการณ์รุนแรงเพื่อดึงเราเข้าสู่ศาลโลกอยู่แล้ว